พุ่น อีหยังนี่ นี่เห็ดอีหยังนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พุ่นน่ะ เห็ดอีหยัง หมู่เจ้าว่า โอ๊ด ปะติโต ปะติโต มา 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 พุ่นน่ะ ปะติโต สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดนะคะ ที่ป่าหน้าศาลากลางบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ เดือนสิงหาคม เดินเข้ามาก็ไกลอยู่นะคะ ตรงปากทางไม่มีเห็ดเด้อ แห้ง เดินเข้ามาประมาณ 200 เมตรได้นะ แม่ผึ้งคิดว่านะ แต่ก็ได้ยินเสียงรถอยู่ เจอเห็ดจ้ะ ดินแห้งนะคะ แต่เห็ดก็งอกเนาะ เห็ดงอกดอกแข็งสวยงามนะคะ นี่ ได้ดอกที่สองแล้วจ้ะ แต่ดอกแรกแม่ผึ้งไม่ได้ถ่าย อู้ เห็ดสวยไม่มีหนอนเจาะเลยนะคะ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกัน ตอนแรกว่าจะไปทางป่าโคกเจริญ แต่ก็พอดีเห็นพี่เขาลงเฟซว่าหน้าศาลากลางก็งอก ก็เลยมาทางนี้ดีกว่า ติดทางนะคะ ป่าโคกเจริญเขาจะอยู่ตรงกลางๆ ป่าเนาะ เราไม่เคยไปป่าโคกเจริญนะ นี่นะคะ เจออีกแล้วจ้ะ สอง ตรงนี้มีเห็ดเด้อ นี่ได้สองดอกละ อันยังก่อ ดินแห้งมากค่ะ แต่เห็ดงอก ดินแห้งมากเลย แห้งจนแต่เห็ดงอกนะคะ
ได้จักโลยาย
ก็เคยกินเจ้าเฟสถาบานหลัง ก็นี่ยังกับแบะนุ่นเต็นเลย
ได้ถามเราบ่ยาย นี่ไหน ยาย
กี่โมงคลอตะปีไว้ปีวะ เคยกินเจ้าเฟสตันไว้ปรำ
เออ อันนี้หากลับลงมาใช่ไหมครับเนี่ย หรือว่าจะหาขึ้นมา
เอาผึ้งมาแล้วทำไมไปฝั่งนู้น
มันดินแห้งๆ เนี่ย
นะ เห็ดแข็งดีดี มันบ่มีฝน โอ้ สีพุ่นอยู่ใต้ เห็ดบ่มีฝน เห็ดแห้ง ดีเดี๋ยวมันบ่แฉะ เห็ดบ่มีหนอนดีดี แต่เห็ดมีฝนน่ะ หนอน นี่ใต้ใบไม้นี่ นี่ใต้ใบไม้ นี่สองอัน นี่
เคลียร์เบิ่ง มันเกิดเป็นแข็งอยู่ตรงนี้
นี่ โอ้ เห็ดแห้งนะ แบบไม่มีฝนนะคะ เห็ดเขาดอกแห้งแต่ไม่มีหนอนเลย นี่ สองดอกตัวนี้ สองดอก โอ้ เห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละไม่มีฝน สวยนะคะ แข็งๆ ขาวๆ เลย สวยจ้า ไป นี่เห็ดอีหยังนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง คุณน่ะ เห็ดอีหยัง หมู่เจ้าว่า โอ๊ด ปะติโต ปะติโต มา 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 คุณน่ะ ปะติโต เห็ดอีหยังวะ เห็ดเน่า อุ้ย ข้างในมีอีก ข้างในมีอีก กล้าจกบ่ อุ๊ย ตายละ
เอาขวดดินออกก่อน
มันสิแตกเบิด เห็ดอีหยังวะ
จกดินออกข้างบน เออ
โอ้ เอ๊ะ อู้ เสียดายเนาะ มันสิเน่าแล้ว ปู๊ เห็ดตะไคร้นะ อู้ เห็ดตะไคร้เกือบเน่า แต่บ่เน่าเด้อ ยังบ่ทันเน่า อันนี้เน่าแล้ว เอาได้อยู่ นี่ ได้อีกดอกหนึ่ง
อ๋อ ขา
ขาบักใหญ่เลย นี่ เห็ดบ่มีคนเห็นเนาะ อย่างว่าแหละ อุ่นเสื้อเขาขาวจั๊วะเลย อันนี้ดีอยู่ ขาดีอยู่เด้ พุ้นน่ะ เนี่ย อุ้ย ดอกสวยๆ เลย มันเสียงเราบ่ เสียงที่คน อือหือ นี่ กองนี่สามดอก เชื้อเห็ดมันกระจาย ข้างล่างเป็นสีขาว เรากำลังเดินกลับไปหารถนะ แต่ก็อีกไกลนะ แต่ว่าเห็นเห็ดเรื่อยๆ นะคะ ตอนขากลับ ตอนขามาเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ เดินไม่ถูกที่เลยแหละ ดูทรง เห็ดมันก็งอกเลย แต่ว่าเราก็เดินไม่ถูกที่นะ นี่ไง
นั่งเล่นก็ได้เห็ดแต่
อู้ ดอกแข็งสวยอะ เดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อน ยังไม่ได้กินน้ำเลยแต่มา จะ 2 ชั่ว นี่เพื่อนๆ อุ้ย ดอกสวยเลย อู้ ดอกแข็งปวกเลย หอมๆ เลยจ้า